แยกออกจากกันไม่ได้อารมณ์ทุกอย่างปั่นไปมันปันปน่นปวนมันป่วนเปไปหมดมันเข้ามารวมกันเป็นก้อนเดียวไปหมดเราจึงแยกอาการไม่ได้ว่าอันนี้อารมณ์ไหนอันนี้อารมณ์ไหนวิธีการตั้งสตินั่งเงียบๆรู้เนื้อรู้ตัวแล้วชูมือขึ้นมาอันนี้เราอันนี้อารมณ์เรากําลังเอาตัวเข้าไปรู้อารมณ์ถ้าเรากระโดดออกมาไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับอารมณ์อารมณ์เดียวก็จะดับไปเองแต่ถ้าอารมณ์เกิดมาใหม่เรากลับเข้าไปจับใหม่ เราต้องปล่อยมันให้เร็วถ้าเราปล่อยมันเร็วเราจะรับรู้อารมณ์ไม่ได้เพราะอารมณ์ก็จะดับไปแต่ถ้าอารมณ์เกิดขึ้นไปอีกเราไปจับอีกเราก็ปล่อยอีกเมื่อปล่อยแล้วเราจะรับรู้กับอารมณ์นี้ไม่ได้อารมณ์นี้ก็จะดับไปให้แยกออกจากกันอย่างนี้ตลอดเวลาทุกครั้งที่มีอารมณ์ความรู้สึกแยกว่าเราเข้าไปรู้อารมณ์อารมณ์มีเราจึงเข้าไปมีอารมณ์ไม่มีเราก็เข้าไปมีไม่ได้ดังนั้นให้เราพยายามอะไรแยกออกไปสองก้อน เพราะนั้น้าที่พวกเราพยายามแบ่งรับแบ่งสู้ว่ามันไม่ใช่ก้อนเดียวไม่ใช่อารมณ์เวลาบันดาวเนี่ยมันไหลลงสู่ที่เดียวหมดจมลงสู่ที่เดียวหมดอย่าไปคิดอย่างนั้นให้คิดว่ามันเข้าไปรู้ถ้าไม่รู้เราก็ไม่รู้สึกดาวถ้าเรารู้เราก็รู้สึกดาวไอ้ถ้าเราถ้าเรไม่รู้ก็จะไม่รู้สึกดาวถ้าเรารู้ก็จะรู้สึกดาวคําถามคือพิธีการทํำยังไงให้เราเนี่ยปล่อยอารมณ์ตัวเนี้ยออกจากกันได้เร็ว ไม่ให้เราเข้าไปยึดจับแล้วไหลาดาวลงไปพร้อมกับมันเป็นเนื้อเดียวกันเป็นก้อนเดียวกันจะทํำยังไงมักวิธีหนึ่งคือการเดินจงกรมสองการแยกออกจากกันอาการฝึกแยกแยกว่ามีเราเข้าไปรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้นนี่วิธีที่สองวิธีที่สามวิธีที่สามคือการมีสติสัมป,ปชัญญะหาความคิดอื่นหรืออารมณ์อื่นมาชดเชย ทีนี้คำถามคือเราจะเอาอารมณ์อะไรหรืออารมณ์ใดไปหาวิธีการเอาอารมณ์เหล่านั้นมาชดเชยในปัจจุบันของเราวิธีการชดเชยอารมณ์ที่ดีที่สุดคืออะไรคิดนึกติดตึกถึงสิ่งที่ดีอะไรบ้างคือสิ่งที่ดีดึงจุดแข็งมาเริ่มจากการดึงจุดแข็งจุดแข็งตัวแรกของแต่ละกลุ่มอาจจะไม่พูดซ้ำนะแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มมีจุดแข็งของตัวเอง ก็คือการอะไรการสร้างกําลังจิตกําลังใจให้กับตัวเองสร้างกําลังใจในใจสร้างกําลังใจให้เกิดขึ้นในใจของตัวเองทํำยังไงสมมติกลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มที่อะไรวะลืมว่ะกลุ่มแรกคือกลุ่มอะไรนะลืมว่ะบอกใจทีซิหรือมีตารางปะวะโอเค โอเคกลุ่มแรกคือสนใจคนอื่นมากเกินไปจนลืมสนใจการกระทําของตัวเองให้โอกาสแต่คนอื่นให้ประโยชน์แต่คนอื่นแต่ลืมให้ประโยชน์แก่ตนเองจุดแข็งคือมีความเมตตามากจุดอ่อนคือเสียสละจนเกิดการเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองลืมหันกลับมาดูตัวเองนี่คือกลุ่มแรกเพราะฉะนั้นหน้าที่ของกลุ่มแรกดึงเอาตัวแรกขึ้นมาคือจุดแข็งจุดแข็งคือเรามีเมตตาสงสารต่อคนอื่นใช่ไหม แต่เราดาวเพราะคนอื่นไม่ไปไปตามความพอใจของเราเขาไม่ดีขึ้นตามสิ่งที่เราเนี่ยอยากให้เขาดีเรารู้สึกแ yeah ย่วิธีการเอาอารมณ์ของความเมตตาม,มาชดเชยใจเราเนี่ยมีเจตนาในการปรารถนาดีกับคนอื่นอยู่แล้วนี่คือเรื่องที่สําคัญที่สุดคือเราปรารถนาดีกับทุกคนทีนี้เมื่อเราปรารถนาดีกับทุกคนแต่เราลืมปรารถนาดีกับตัวเองเราจึงต้องกลับมาอะไรปรารถนาดีกับตนเองก่อนทุกครั้งก่อนที่จะปรารถนาดีกับบุคคลอื่นเริ่มอะไร กลับมาเลยที่ตัวเองเราปรารถนาดีกับคนอื่นเป็นอยู่แล้วมาฝึกปรารถนาดีกับตัวเองมากวิธีการทํำยังไงเจริญเมตตาการเจริญเมตตาคือการนึกนึกขึ้นมาได้ว่าฉันต้องดีกับตัวฉันเองอย่างไรเหมือนเป็นการสอนเป็นการสั่งเป็นการปลูกฝังระบบความคิดเข้าไปชุดข้อมูลความคิดเข้าไปว่าฉันต้องดีกับตัวเองเช่นเราดีกับคนอื่นจะดีกับตัวเองใช่ไหมเราก็เริ่มปรุงแต่งละฉันต้องมีความสุข ฉันจะมีความสุขได้ด้วยการสร้างเหตุของความสุขในตัวฉันเองไม่ใช่ด้วยการสร้างเหตุปัจจัยโดยอาศัยคนอื่นทาให้คนอื่นมีความสุขแล้วฉันต้องมีความสุขไม่ใช่นั่นคันเข้าใจผิดสิ่งที่ฉันเข้าใจถูกต้องคือฉันต้องดีได้ด้วยตัวของฉันเองฉันต้องรู้สึกมีความสุขได้ด้วยตัวของฉันเองฉันต้องมีความสุขได้จากการที่ฉันเนี่ยมีความสุขที่ตัวฉันเองขอให้ฉันเนี่ยมีความสุขขอให้ฉันเนี่ยคิดสิ่งใดเนี่ยจะเป็นไปตามความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทําของตัวฉันเอง กายของฉันต้องสุจริตวาจาของฉันต้องสุจริตใจของฉันต้องสุจริตไม่ว่าใครจะเป็นยังไงแต่ฉันจะยึดมั่นถือมั่นในตัวฉันว่าฉันต้องเป็นคนดีฉันปราถนาดีคนอื่นเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วแต่ฉันต้องกลับมาปาถนาดีกับฉันก่อนว่าฉันกําลังมีความสุขด้วยตัวฉันเองฉันกําลังกลับมารักตัวฉันเองฉันต้องรักตัวฉันเองให้มากๆเพราะการที่ฉันกลับมารักตัวฉันเองจะทําให้ฉันมีความสุขในปัจจุบัน จะทาให้ฉันม nice ีกําลังใจเพิ่มขึ้นได้ในปัจจุบันจะทําให้ฉันมีสติสัปชัญญะได้ในปัจจุบันสติคือหนึ่งในการที่ทาให้ฉันเนี่ยรักตัวเองเพราะการที่ฉันมีสติสัปชัญญะในปัจจุบันฉันจะรู้เนื้อรู้ตัวว่าฉันควรทําอะไรหรือไม่ควรทําอะไรวันนี้ฉันจะรักตัวเองให้มากขึ้นฉันจะกอดตัวเองให้มากขึ้นจะกอดด้วยสติสัปชัญญะฉันจะปลอบประโลมตัวเองมากขึ้นไม่ว่าใครจะเสียใจร้องไห้น้ําตาไหลแต่ฉันจะไม่เสียใจร้องไห้น้ําตาไหลไม่ว่าใครจะเร็วสามต่ําช้า แต่ฉันพยายามใช้เขาไม่เร็วสามต่ำช้าไม่เป็นไรแต่ตัวฉันเองต้องไม่เร็วสามต่ำช้าใครจะเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลทุกเนื้อทุกร้อนเดือดเนื้อร้อนใจแค่ไหนแต่ฉันต้องไม่เสียใจร้องไห้น้ำตาไหลไม่ทุกร้อนไปกับใครฉันจะปลูกฝังจิตใจแห่งกำลังใจโดยการมีสติสัพปปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวที่ตัวฉันเองขอให้ฉันมีความสุขอยู่ได้โดยไม่ต้องอาศัยคนอื่นขอให้ฉันมีความสุขอยู่ได้ โดยไม่ต้องอาศัยความสุขของคนอื่นฉันต้องมีความสุขอยู่ได้โดยฉันสามารถสร้างความสุขขึ้นที่ใจของฉันได้เองเป็นป้อมปราการสําคัญด้วยความเมตตาสงสารต่อตัวฉันฉันต้องสงสารตัวเองเยอะๆฉันต้องเมตตาตัวเองเยอะๆฉันต้องปรารถนาดีกับตัวเองเยอะๆฉันต้องช่วยเหลือตัวเองเยอะๆและฉันต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนนที่จะช่วยเหลือคนอื่นเพราะการที่ฉันจะช่วยเหลือคนอื่นต้องเริ่มจากตัวฉันเองถ้าตัวฉันเองยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วฉันจะสามารถช่วยเหลือใครได้ เอาอารมณ์นี้ไปคิดเลยกลับมารักตัวเองกลับมาแก้ไขตัวเองนี่คือหลักเหตุหลักผลของการ <ouse reasoning> คิดเพราะอะไร<น>เรามีเมตตาต่อคนอื่นมากแล้วเราต้องกลับมามีเมตตาต่อใครเมตตาต่อ <SM HE AN> ตัวเองคือปาถนาดีให้ตัวเองพ้นทุกข์และไม่ต้องไปอาศัยความสุขจากคนอื่นมาเป็นความสุขของตัวเองฉันต้องไม่เอาความสุขของคนอื่นมาเป็นความสุขของฉันฉันต้องไม่เห็นคนอื่นมีความสุขฉันถึงจะมีความสุขแต่ฉันต้องมีความสุข แม้แต่ฉันกําลังมีความสุขในปัจจุบันฉันมีความสุขเองได้ฉันก็ต้องยิ้มจากความสุขของฉันได้ฉันสามารถมีความสุขได้ด้วยการเห็นตัวเองมีความสุขความสุขของฉันจะเกิดขึ้นได้ด้วยการกระทําของตัวฉันเองฉันไม่ต้องมีความสุขโดยอาศัยการกระทําของคนอื่นฉันต้องอาศัยการกระทําทางกายวาจาใจของฉันเองเพื่ออาศัยให้ฉันมีความสุขนี่ อาอิงอาศัยอาศัยความเมตตาเป็นอารมณ์อะไรใช้วิธีการเจริญเมตตาเมื่อเราปรารถนาดีกับตัวเองแล้วโอเคในขณะนี้ฉันปรารถนาดีกับตัวเองแล้วฉันกําลังดีขึ้นแล้วจิตใจฉันกําลังสูงแล้วจิตใจฉันกําลังมีคุณธรรมจริยธรรมแล้วจิตใจของฉันกําลังมีกุศลแล้วเพราะฉันกําลังเติมเชื้อไฟแห่งการมีกําลังใจให้กับตัวเองแล้วในขณะนี้ฉันกําลังมีความสุขขณะนี้ฉันมีความสุขโดยไม่ต้องอิงอาศัยกับใครฉันจะแบ่งความสุขนี้ให้กับคนอื่นด้วย การแบ่งปันความสุขของฉันไม่จําเป็นต้องช่วยเหลือด้วยข้าวด้วยน้ําเพียงอย่างเดียวฉันไม่จําเป็นต้องเอาตัวเองไปแลกเอาตัวเองไปลําบากเพื่อให้คนอื่นมีความสุขแต่ฉันสามารถทําให้คนอื่นมีความสุขด้วยการเมตตาสงสารปาถนาดีกับเขาก็สามารถทําให้เขามีความสุขได้ดังนั้นฉันจะสามารถสร้างความสุขในใจฉันด้วยการฝึกอวยพรเขาด้วยการฝึกเจริญเมตตาเผื่อเขาเพื่อให้เขามีความสุขในปัจจุบันอะเมื่อกี้เจริญเมตตาเผื่อตัวเอง ให้ทาอะไรจะเจริญเมตตาเผื่อคนอื่นหลายคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าลืมไปว่าวิธีการสร้างความสุขให้กับคนอื่นแล้วทําให้ตัวเราเองสบายใจมีอีกวิธีหนึ่งเรียกว่าการจเจริญเมตตาปาถนาดีกับคนอื่นเมื่อเราปาถนาดีกับคนอื่นเราก็จะมีใจฟูขึ้นเพราะเราปาถนาว่าเขาจะต้องดีขึ้นตามอะไรตามถิ่งที่เรากำลังจเจริญเมตตาเผื่อเขาแต่เราปาถนาดีกับตัวเองว่าแม้เราปาถนาดีกับเขา ถ้าเขาไม่เป็นไปตามความปรารถนาของเราไม่เป็นไรอย่างน้อยเราจะกลับมาสร้างความสุขที่ใจเราอย่างที่เราจะเิญเมตตาเผื่อตัวเองในตอนแรกเมื่อเราจะเลยเมตตาเผื่อตัวเองดีแล้วกุศลเต็มองเต็มใจเราแล้วเพียงพอ <า S 1> ต่อการที่เราจะปรารถนาดีกับคนอื่นทํำยังไงก็เริ่มจเจริญเมตตาเผื่อคนอื่นเขานึกในใจเหมือนเดิมนึกในใจไม่ต้องพูดออกมานะทั้งหมดที่อาจารย์พูดมาคือนึกในใจให้ทํำยังไงอีกเราจะปรารถนาดีกับคนอื่นกล้าปรารถนาดีกับคนอื่นทํำยังไง นึกถึงเขาในเรื่องดีๆขอให้เขามีความสุขขอให้เขามีความเจริญรุ่งเรืองเราเห็นความทุกข์ในชีวิตเขาใช่ไหมเขาไม่ค่อยมีข้าวกินเราอยากให้เขามีข้าวกินเราควักเงินออกไปจนเราเกิดความลําบากครอบครัวเราไม่มีความสุขเลยเราพยายามจะทําทุกทางให้ครอบครัวมีความสุขแล้วพอเราเขาไม่อยู่ความสุขเราเลยกลับมาทุกข์ใช่ไหมงั้นต่อไปนี้เราจะไม่ทุกข์ด้วยการเราจะอาศัยการปาถนาดีนี้เพื่อเยียวยาจิตใจเราเขาจะดีไม่ดีไม่รู้แต่ในขณะนี้เรากําลังเยียวยาจิตใจเราด้วยการปาถนาดีกับเขาทํำยังไง ขอ้เขาพ้นจากความทุกข์เขาไม่มีข้าวกินขอยเขามีข้าวกินหน้าที่การงานเขายังไม่จะลุงเลือไม่เป็นไรเราช่วยเขาได้เท่าได้ช่วยถ้าเราช่วยเขาไม่ได้มากกว่านี้เราจะช่วยเขาด้วยการให้กําลังใจเขาเราจะช่วยเขาด้วยการปารถนาดีกับเขาเราจะช่วยเขาด้วยการให้เขามีความสุขให้มีคนอื่นมาช่วยเหลือเขาให้คนมีคอยสนับสนุนส่องเสริมเขาให้คนเนี่ยคิดนึกติดตึกถึงเขาในทางที่ดีแต่เราเนี่ยปานาดีกับเขาอยู่แล้วแต่อย่าให้เขาเนี่ยมีคนมาช่วยปารถนาดีกับเขาด้วยขอให้เขามีความสุขความเจริญ คิดสิใ้ขอให้สงความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตัวเขาเองขอให้เขามีสติสัปชัญชญะขอให้เขามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้เขาทำสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จสิ่งนั้นขอให้เขามีความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรตามเหตุแห่งการกระทำของตัวเขาเองเราต้องยอมรับผลของการกระทำขเขาว่าเขาเนี่ยทำได้แค่นี้เราก็ต้องยอมรับว่าเขาทำได้แค่นี้เราต้องไม่ยัดเยียดความปรารถนาดีให้กับเขาเราได้แค่แนะนำบอกกล่าวเขาถ้าเรายัดเยียดความปรารถนาดีให้กับเขา แล้วเขาทําไม่ได้เราจะกลับประทุกใจดังนั้นเราจะไม่ยัดเยียดความปาถนานดีนี้ให้กับใครเราแค่จะสร้างเหตุสาปใจด้วยการให้กําลังใจแก่เขาด้วยการแผ่เมตตาเผื่อเขาโดยอาศัยกําลังของความเมตตาและปาถนานดีของเขาให้เขาได้มีความสุขในปัจจุบันเรานึกถึงเขาอย่างนี้เลยอะไรที่เป็นความทุกข์สำหรับเขาแล้วเราอยากให้เขาดีกลับมาน,นึกที่ใจของเราเองไม่ต้องไปบังคับเขาไม่ต้องไปรู้สึกผิดว่าทําไมเราถึงดูแลเขาดีไม่ได้ ไม่ต้องไปรู้สึกเศร้าส้อยเหงาหงอยเสียใจว่าทําไมเขาเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นกว่านี้ไม่ได้ว่าทําไมเราถึงช่วยเหลือเขามากกว่านี้ไม่ได้ว่าทําไมเราถึงไม่สนับสนุนส่งเสริมให้เขาเป็นไปมากกว่านี้ได้ทําไมเขายังไม่มีความสุขหรือเราไม่ดีพอไม่ต้องไปคิดอย่างนี้เปลี่ยนแปอะไรอ๋อเดี๋ยวเขาก็มีความสุขอ๋อเดี๋ยวเขาก็พ้นจากความทุกข์เพราะเราเนี่ยฝึกเจริญเมตตาเผื่อเขาทุกวันเดี๋ยวเขาจะมีความสุขแน่นอนไม่ว่าวันใดคืนใดไม่ว่าวันหนึ่งคืนหนึ่ง เดี๋ยววันหนึ่งเขาจะมีความสุขแน่นอนเราทําหน้าที่แค่เราจะปาถนาดีกับเขาแบบนี้ไปเรื่อยๆเราจะปาถนาดีให้เขาเนี่ยมีความสุขแบบเนี้มากกว่านี้ขึ้นไปเรื่อยๆเราจะปาถนาดีให้เขาพ้นจากความทุกข์เหล่านี้เพิ่มขึ้นยิ่งไปเรื่อยๆเราจะอาศัยกําลังของความปาถนาดีในใจเราแม้เราจะลงมือช่วยไม่ได้แม้เราจะช่วยจ่ายเงินจ่ายทองไม่ได้แม้เราจะไปแนะนําบอกกล่าวไม่ได้แต่เราจะปาถนาดีกับเขาเสมอ พอเวลาเราเอาความรู้สึกเหล่านี้มาหนุนใจเรามาให้กําลังใจเรามาสร้างเหตุปัจจัยในการปรารถนาดีทั้งตนเองและผู้อื่นใจเรามันจะฟูขึ้นมันจะมีกําลังจิตกําลังใจขึ้นมันจะไม่ฟ้องเข้ามาในใจว่าเราเนี่ยทำผิดเพราะเราทําทุกอย่างเต็มที่แล้วที่เหลือลให้เป็นกําลังใจให้เป็นบุญตาจิตให้เป็นเมตตาทางความรู้สึกทางใจต่อกันเราให้ความรู้สึกทางใจต่อกันก็เพียงพอแล้วไม่ต้องกลับมารู้สึกผิดอะไรเอาอารมณ์นี้ไปชดเชย อารมณ์ของการดาวอา,อ,าดอารมณ์ของการรู้สึกผิดอารมณ์ของการรู้สึกที่ประคับประคองในครอบครัวต่อไปไม่ได้อารมณ์รู้สึกผิดที่เราดูแลคนใดคนหนึ่งได้ไม่ดีพอ<ม>เอาอารมณ์เหล่านี้ไปชดเฉยคือการเจริญเมตตาการเจริญเมตตาเนี่ยไม่ได้ทาเฉพาะในกรณีของการอาฆาตพยาบาทมาดหลายต่อใครการเจริญเมตตาเนี่ยเอามาใช้ต่อการอาฆาตพยาบาทมาดหลายตัวเองด้วยคนที่อยู่กลุ่มแรกเนี่ย เป็นคนที่อาฆาตพยาบาทมาดหลายตัวเองอย่างยิ่งเมตตาต่อคนอื่นแต่ลืมเมตตาตัวเองจึงกลับมาอาฆาตพยาบาทมาดหลายตัวเองว่าทําไมฉันทําดีไม่ได้ทําไมฉันทําไม่ได้มากกว่านี้ทําไมฉันถึงช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้ทําไมฉันถึงช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้มากกว่านี้มันกําลังพยาบาทตัวเองมันกําลังคับแค้นใจคับแค้นใจของตัวเองมันกําลังสร้างการเบียดเบียนเดือดร้อนในใจให้กับตัวเองนั่นแหละมันเป็นอารมณ์ของการอาฆาตพยาบาท เราไปโฟกัสว่าการจเจริญเมตตาหรือการฝึกปรารถนาดีกับคนอื่นเนี่ยเพราะเราเนี่ยโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทบ้านร้ายเขาเราจึงหยิบฉวยโอกาสของการจเจริญเมตตาเพื่อให้อารมณ์เรามันกลับมาปกติแต่ความเป็นจริงไม่ใช่เราก็กําลังอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนตัวเองอยู่ในขณะนั้นเราจึงต้องอาศัยการปรารถนาดีกับตัวเองเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทําให้ตัวเองเลิกพยาบาทตัวเองเลิกเบียดเบียนตัวเองเลิกโทษตัวเองเลิกอาฆาตพยาบาทบ้านร้ายแก่ตัวเอง ด้วยการจเจริญเมตตาในลักษณะเดียวกันเพราะฉะนั้นต้องจเจริญเมตตาแนะนําให้จเจริญเมตตาปรารถนาดีกับสิ่งนี้ <Okay. S 1> เข้าใจตามนี้เนาะนี่คือกลุ่มแรกอาจารย์ขอฟังกลุ่มที่สองหน่อยกลุ่มที่สองคือกลุ่มไหนนะโอเค โอเคกลุ่มที่สองเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอาประโยชน์เข้าตัวเองฝ่ายเดียวมั่นใจมากว่าทุกคนเนี่ยต้องทำตามความพอใจของเรามั่นใจมากว่าทุกคนต้องตอบสนองต่อความต้องการของตัวเราเองเพราะฉะนั้นพวกเนี้ยกลุ่มที่สองเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มที่ทุกอย่างต้องอยู่รอบตัวฉัน บางทีเขาไม่รู้ตัวนะแต่มันเป็นภาวะเคมีทางสมองหลังเวลาที่ใครทําตามความพอใจตัวเองซ้ําๆก็เลยอยากได้ภาวะแบบเนี้กับตัวเองซ้ําๆเลยเกิดความเคยชินนอนเนื่องในสันดานของตนเพราะตัวเองเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองดังนั้นกลุ่มเนี้จุดแข็งคืออะไรมีความมั่นใจมีกําลังใจที่เข้มแข็งเพราะอะไรเขาจะไม่สนใจคนอื่นเขาจะสนใจเฉพาะตัวเขาเอง อะไรที่ไม่ใช่ประโยชน์กับเขาเขาจะปัดออกแต่อะไรที่เป็นประโยชน์สำหรับเขาเขาจะเอาเข้ามานี่คือจุดแข็งเขาแต่จุดแข็งเขาเนี่ยไม่สามารถโผล่ขึ้นมาได้มันเลยมีจุดอ่อนคืออะไรมีแต่ตัวเองฝ่ายเดียวคืออยากได้ต้องได้เกิดความเอาแต่ใจเกิดขึ้นถ้าไม่ได้ดาวไม่ได้เสียใจไม่ไปไปตามความต้องการหงุดหงิดโวยวายไม่ชอบใจไม่โอเคอันนี้ลักษณะแบบนี้ พราะวิธีการของกลุ่มนี้เนี่ยต่อไปจะทำยังไงเราต้องฝึกฝึกทําอะไรฝึกมีสติสัมปชัญญะทุก,กลุ่มต้องมีสติสัมปชัญญะหมดนะแต่อาจารย์จะแตกแขนงวิธีออกไปการฝึกสติสัมปชัญญะเรื่องแรกคืออะไรเราต้องระลึกรู้ตัวเสมอว่าเราเนี่ยกาลังเกิดโทสะความโกรธความเกลียวกาดกาลังเกิดขึ้นแก่เราเพราะไม่ได้สมความปรารถนาไม่ได้ตามความพอใจของตน เรามีความมั่นใจจากประสบการณ์ว่าถ้าทําแบบนี้จะได้แบบนี้ถ้าแสดงอากับกิริยาอาการแบบนี้จะได้ในสิ่งนี้พวกนี้จะอยู่ในลักษณะของเวลาทํำอะไรก็แล้วแต่มักจะอาัยเหตุปัจจัยในการเรียกร้องความสนใจเสมอหาความสนใจถ้าไม่ได้หลังใจจะพยายามขวนขวายในการให้บุคคลเหล่าอื่นเนี่ยสนใจตัวเองเรียกร้องเรียกร้องให เกิดเหตุเกิดปัจจัยกับตัวเองเพื่อให้เขาเนี่ยตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองให้ได้จะขวนขวายในการทําทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการทําร้ายตัวเองเป็นการน้อยเนื้อต่ําใจเป็นการลงโทษตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อให้คนอื่นเนี่ยเริ่มหันกลับมาสนใจเราเพราะอะไรเรามีตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางเพราะฉะนั้นวิธีการทํำย,ยังไงวิธีการคือมีสติรู้ตัวให้เร็วการจะรู้ตัวให้เร็วว่าเรากําลังเอาแต่ใจตัวเองมันต้องฝึก ฝึกอะไรฝึกรู้เนื้อรู้ตัวตลอดเวลาคําถามคือเวลาการที่เราจะฝึกรู้เนื้อรู้ตัวตลอดเวลาเบื้องต้นเราจะฝึกยังไงเริ่มต้นจากการฝึกจเจริญสติในระหว่างวันยืนเดินนั่งนอนรู้ตัวให้หมดและลึกตัวให้เร็วดีตัวเองให้เร็วหยิกตัวเองให้เร็วตีตัวเองให้เร็วหรือไม่งั้นใช้วิธีการตั้งนาฬิกาก็ได้ตั้งนาฬิกาเพื่อฝึกอะไรฝึกสติสัมป,ปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวตัวเองบ่อยๆซ้าๆ ตั้งนาฬิกาทุกหนึ่งชั่วโมงติดติดติต้องมีสติหยุดการกระทําทุกอย่างฝึกในการรู้ตัวจะรู้ตัวด้วยการรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกก็ได้จะรู้ตัวด้วยการขยับร่างกายและรู้ร่างกายก็ได้จะรู้ตัวด้วยการตีตัวเองก็ได้ว่าเออขนาดนี้ฉันต้องรู้ตัวนะขนาดนี้ฉันต้องรู้เนื้อรู้ตัวในขนาดนี้นะฝึกตัวนี้พ้าอาการของกลุ่มคนที่สองเนี่ยเกิดจากอาการอะไรเกิดจากการที่เขาขาดสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้า เขาจึงไม่ขวนขวายไม่สนใจสิ่งใดสนใจแค่ตัวเองฝ่ายเดียวในขณะนั้นเขามีความเพลินในอำนาจของการถืออำนาจในตัวเองไว้บทบาทสำคัญคือทุกคนต้องตอบสนองฉันทุกคนต้องเอาใจฉันทุกคนต้องแก้ไขตามความพอใจของฉันทุกคนต้องเดินตามที่ฉันสั่งถ้าไม่ได้ตามนี้ฉันจะเดือดเนื้อร้อนใจฉันจะโกรธฉันจะวีนฉันจะไม่พอใจฉันจะดาวฉันจะเสียใจฉันจะร้องไห้น้ำตาไหลเพราะอะไรเพราะคิดว่าเขาไม่ใส่ใจเรา เราขวนขวายในการใส่ใจเพราะฉะนั้นวิธีคือทําอะไรฝึกใส่ใจตัวเองการจะฝึกใส่ใจตัวเองวิธีการง่ายที่สุดคืออะไรอยู่กับตัวเองบ่อยๆซ้ําๆการจะอยู่กับตัวเองบ่อยๆซ้าๆทํำยังไงรู้ตัวการให้ความสําคัญการให้ค่ากับตัวเองเป็นเรื่องสําคัญที่สุดเพราะตอนนี้เรากำลังทําอะไรเรากําลังจะให้คนอื่นมาให้ความสําคัญกับเราเราเปลี่ยนใหม่จุดแข็งเราต้องให้ความสําคัญแก่ตัวเอง อย่าอาศัยคนอื่นเป็นเหตุในการที่ทําให้เขาต้องให้ความสําคัญกับเราอย่าอาศัยคนอื่นเป็นเหตุในการที่เขาต้องใส่ใจเรามาใส่ใจเรามาสนใจเราเพื่อตอบสนองต่อความสุขในปัจจุบันของเราใช้ไม่ได้อย่าไปทําแบบนั้นเวลาดาวจุดแข็งจะยังไงฉันจะสร้างเหตุปัจจัยในการใส่ใจตัวฉันเองคนกลุ่มเนี้ใส่ใจตัวเองน้อยใส่ใจคนอื่นมากต่างจากกลุ่มแรกนะกลุ่มแรกเนี่ยมันเป็นลักษณะของการเมตตาสงสารใช่ไหม จนลืมสงสารตัวเองไอ้กลุ่ม2อเนี่ยอาศัยเหตุปัจจัยในการใส่ใจคนอื่นเยอะคือคนอื่นจะคิดยังไงกับฉันคนอื่นต้องคิดอย่างนี้กับฉันเท่านั้นคนอื่นจะต้องมาห้ามไม่พูดดีกับฉันต้องพูดดีกับฉันชนันมาใส่ใจคนอื่นมากคนนั้นจะคิดยังไงกับฉันนะคนนี้จะต้องคิดยังไงกับฉันนะเขาคิดดีกับฉันหรือเปล่าคนนั้นก็แอบคุยงงกับคุยกันแล้วมองมาทางเราเขามองมาทางเราเพราะว่าเขากำลังพูดถึงเราหรือเปล่าเอ๊เขาจะพูดกับไม่ดีกับเราไหมอันนี้เรียกว่าใส่ใจคนอื่นมาก จนลืมใส่ใจตัวเองสนใจคนอื่นว่าจะคิดยังไงกับเรามากเกินไปจนลืมไว้ว่าเราจะต้องคิดยังไงกับตัวเองดังนั้นเราต้องกลับมาสนใจตัวเองให้ค่าแก่ตัวเองให้เวลากับตัวเองอย่าไปให้คนอื่นมาใส่ใจเราเราปกติต้องอาศัยคนอื่นมาใส่ใจเราเราถึงจะมีความสุข เราไม่มีถ้าเขาไม่ใส่ใจเราเราก็เลยจะเรียกร้องความสุขจากเขาว่าเขาต้องตอบสนองต่ออารมณ์ความรู้สึกของเราไม่งั้นเราจะไม่พอใจวิธีหลังจากนี้เราจะกลับมาใส่ใจตัวเราเองเราจะกลับมาให้ค่าแก่ตัวเองเริ่มต้นที่เราจบที่เราแก้ที่เราด้วยการเริ่มต้นมีสติสัปชัญญะอยู่กับตัวเองตลอดเวลาให้เวลากับตัวเองมากๆการให้เวลากกบตัวเองมากๆคืออะไรเราต้องรู้ตัวว่าในขณะนั้นเราต้องให้เวลาอะไรกับตัวเองบ้าง ขาดอะไรล่ะคําถามกลับไปถามตัวเองสิว่าขาดอะไรขาดกําลังใจอาจารย์เรารู้สึกว่าเราไม่มีกําลังใจเลยในเวลานี้ขาดกําลังใจใช่ไหมให้กําลังใจตัวเองให้กําลังใจตัวเองเราชอบกําลังใจแบบไหนชอบคนชมไม่ชอบคนดา่าชอบคนหนุนใจไม่ชอบคนทําลายน้ำใจชอบคนพูดจาดีอ่อนหวานไม่ชอบคนพูดจาหยาบคายวิธีการแก้คืออะไรในการให้เวลากับตัวเอง ตั้งสติต่อจากนี้เราจะให้กําลังใจตัวเองเราพูดจาอ่อนหวานกับตัวเองเราจะหนุนใจตัวเองไม่ทําลายน้ําใจของตัวเองกลุ่มนี้ชอบทําลายน้ําใจตัวเองเพราะยังไงรู้ไหมเวลาคนอื่นไม่ใส่ใจเราเราก็จะรู้สึกน้อยเนื้อต่าใจใช่ไหมเริ่มทําลายใจตัวเองทําไมเขาไม่สนใจเราเหมือนเมื่อก่อนเลยทําไมทุกวันนี้เขาห่างจากเราจังเลยทําไมเขาห่างเหินมากขนาดนี้เนี่ยเมื่อก่อนไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยหรือเราเราไม่ดีเหรอเราไม่ดีตรงไหนหรือเปล่า มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทาไมเขาไม่ใส่ใจเราเหมือนเมื่อก่อนเลยแต่เราดีนะเราว่าเราดีแล้วนะเราทาทุกอย่างเต็มที่แล้วนะแต่ทาไมเขาไม่ทําเต็มที่กับเราเลยอ่ะทาไมเขาไม่ยอมใส่ใจเราเลยทําไมเขาไม่ยอมมาคุยกับเราอ่ะทําไมเขาต้องแบบไปคุยกับคนอื่นทําไมให้ความค่อยความสำคัญกับคนนั้นมากกว่าทําไมให้ความสำคัญกับเราน้อยกว่าเนี่ยอาการของการกําลังทําลายกําลังใจตัวเองเป็น